สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อความมหัศจรรย์ทันด่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ก่อนอื่นเฟิร์สต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนที่ support กันตลอดมาไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ super thank หรือว่าสนับสนุนช่องในทางใดก็ตามนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจปรึกษาส่วนตัว ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ 1 ชั่วโมง จากปกติ 555 555 เหลือ 333 333 บาทนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจก็เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากการเช็ค ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องเลขที่เกี่ยวข้องแล้วก็วันที่เกี่ยวข้องจากไพ่ Card of Time กันนะคะ ใบแรกค่ะ 11 ว้าว 11 มาเลย แล้วก็ Gemini เมถุน 3 3 แล้วก็ราศีมีน 12 Scorpio 10พิจิก 11 แล้วก็เลข 8 นะคะ แล้วก็เลข 6 5 วันพุธ 4 10 แล้วก็วันพฤหัสเลข 5 นะคะ โอเค ประมาณนี้ไม่ตรงไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราจะไปฟังพลังงานจากไพ่ทาโร่แล้วก็วันนี้เฟิร์สก็จะอ่านเป็นไพ่ Lightworker นี่นะคะ แต่อาจจะต้องมีแปลกันสักนิดหน่อย เพราะว่าในเล่มนี้ guidebook เขาแบบยาวมากๆแต่ว่าคือเฟิร์สเคยใช้ไพ่ใบนี้ใช่ไหมแบบว่าสำหรับคนที่มาเปิดดูดวงส่วนตัวใช่ปะแล้วก็มันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาถามมานะคะ หลายๆคนเลย โอเค วันนี้ก็จะเริ่มเป็นเช็คพลังงานจากไพ่ทาโร่ เฟิร์สจะใช้เป็น ไรเซียละกัน ขอเช็คพลังงานในช่วงนี้เป็นไงกันบ้างคะ ใบแรกค่ะ 10 ไม้เท้า Four of Wands Six of Swords The Devil Nine of Wands The Hierophant The Lovers The High Priestess โว้พลังงานไม่ธรรมดานะคะ บอกเลย Queen of Pentacles แล้วก็ Page of Wands ใต้สำรับเป็น Two of Pentacles โอ้โหเฟิร์สรู้สึกว่าก่อนหน้านี้จะหนักหน่วงพอสมควร มันแบกอะมันเป็น energy ที่แบบแบกสิ่งต่างๆไว้มากมาย อาจจะแบบภาระหน้าที่หรืออะไรต่างๆ มันหนักหน่วงพอสมควร แบบค่อนข้างที่จะปล่อยยากหรือวางยากนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆอะมันวางได้แต่ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะทำให้คุณคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมมันแบบฉันต้องแบกด้วยทำไมฉันจำเป็นต้องแบกขนาดนี้ไหมบางคนคุณเป็นแบบหัวหน้าครอบครัวหรือว่าเป็นจริงๆไพ่ไม่ได้ขึ้นมานะอันนี้เฟิร์สพูดเองเป็นแบบอะไรเป็น the แบกของครอบครัวก็ได้แต่ว่า energy ผู้หญิงค่อนข้างจะเยอะ แล้วตัวคุณเองอะเป็น energy ที่แบบมีเป็นคนที่แบบ อ๋อไม่ค่อยอยู่นิ่งเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสนุกสนานอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ในอีกความหมายหนึ่งของ Queen of Pentacles ก็คือเป็นคนที่แบบมีความอุดมสมบูรณ์ มีความสงบสุขภายในจิตใจหรือว่าภายนอกก็ได้นะคะ แล้วก็เป็น perfectionist ด้วยในหลายๆแบบเรื่องในหลายๆงานหรือเรื่องของงานเรื่องของอะไรต่างๆนะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณจะต้องแบบ move ออกมาหรือจากความรู้สึกก็ได้เป็นความรู้สึกก็ได้หรืออารมณ์นั้นๆน่ะที่แบบ ฉันควรจะออกมาหรือว่าคุณเฝ้ามองดูมันเฉยๆเฝ้าสังเกตสิ่งต่างๆให้มันดำเนินไปอย่างเช่นปัญหาหรือว่าสภาวะอารมณ์หรือว่าความรู้สึกต่างๆอะคุณเป็นผู้ดูเป็นผู้เฝ้าสังเกตแล้วคุณเข้าใจในสิ่งต่างๆคุณไม่ปล่อยให้แบบความคิดหรืออะไรเงี้ย มาเป็นภาพลวงตาหรือมาเป็นภาพมายาให้คุณแบบมาขังคุณไว้อะเฟิร์สคิดว่าเนี่ยมันจะเป็นการที่แบบเหมือนคุณได้ปลดเปลื้องบางสิ่งบางอย่างออกไปหรือเป็นความคิดที่แบบคิดวนหรือแบบผูกติดกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะแล้วก็ จริงๆมันหลากหลายมากเลยอะ energy อะเฟิร์สคิดว่าเรื่องของเฟิร์สก็ลืมพูดเนาะ High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ของสัญชาตญาณ Intuition หรือว่าการฟัง Inner Voice หรือว่าการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลก็ได้นะคะตัวคุณ มีเป็นคนที่มีเซนส์อะมีสัมผัสพิเศษหรือว่าเกี่ยวกับความฝันก็ได้เป็นคนที่แบบมีตาที่3ก็ได้แบบว่า เกี่ยวกับตาที่3หรือเห็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็นรู้อะไรที่คนอื่นเขาไม่รู้หรือว่าเป็นเกี่ยวกับปัญญาญาณก็ได้ค่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณแบบเหมือนรอดหวุดหวิดอะเจอสถานการณ์ต่างๆคุณรอดมาตลอดด้วยเซนส์ของคุณเองด้วยสัญชาตญาณของคุณเองก็ได้หรือว่ามีอะไรมาบอกมาคอยเตือนหรือว่ามีอะไรมาคอยช่วยเหลือคุณอยู่แบบเสมอๆในอันนี้บางพลังงานนะคะแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการแบบรับฟังหรือรับชมด้วยเพราะว่าอันนี้มันจะค่อนข้างไปแบบ แนวแบบว่าลึกลับลึกลับแฟนตาซีนิดนึง เพราะว่าใบนี้ขึ้นมาเฟิร์สก็เลี่ยงที่จะพูดไม่ได้ แล้วก็ The Devil เนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการแบบยึดกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ บางทีอาจจะเป็นเรื่องความคิดก็ได้ หรือว่าเป็นการที่แบบเหมือนเรากำลังยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ แล้วเราแบบไม่ยอมปล่อยเนี่ยเห็นไหม เป็นไพ่ใบแรกที่เปิดมาก็คือแบกภาระอันหนักอึ้ง บางทีแบบมันเหมือนแบบ ด้วยเหตุการณ์ต่างๆ หรือสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณอะทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องแบกมัน แต่ ในขณะหนึ่งอะ เฟิร์สใช้คำถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ มันมีทั้งความสุขด้วย มันมีทั้งความ enjoy แต่ก็แบกไปในตัว มันทั้งเหนื่อย มันทั้งมีแบบบทที่จะเหนื่อย ก็แบบเหนื่อยจังอะไรเงี้ย แต่บทที่คุณมีความสุขคุณก็แบบ enjoy ได้ คุณรู้ว่าความสุขของคุณคืออะไร แต่บางทีแบบคุณก็คิดว่าแบบเฮ้ยฉันจำเป็นต้องแบกขนาดนี้ไหม เรื่องนี้ฉันแบบจำเป็นต้องแบกขนาดนี้ไหมนู่นนี่นั่นนะคะ แต่จริงๆแล้วเฟิร์สมองว่าคุณมีวิธีการจัดการตัวเองเป็นอย่างดี คุณพยายามหาสมดุลหรือ balance ในชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางจิตใจหรือว่า ภายนอกการทำงานอะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็ The Hierophant นี้เฟิร์สมองว่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับศรัทธาอันแรงกล้า ความเชื่อมั่นหรือว่าสิ่งที่มานำแบบว่าสิ่งที่เป็นแสงสว่างที่มาคอยนำทางคุณอยู่เสมอ ในเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันยากลำบากหรือว่าหาทางแก้ไม่ค่อยจะได้หรืออะไรแบบเนี้ยมักจะมีอะไรมาคอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีศรัทธา เป็นคนที่ เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เป็นลูกรักจักรวาลก็ได้นะคะ คุณก็จะแบบได้รับการ guideline อยู่เสมอ แล้วก็ใบนี้เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาหรือการดึงดูดมาในทางความเชื่อก็ได้ แล้วก็มีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้เฟิร์สแบบมองจากรูปภาพเลยเนาะ เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย เป็นพลังงานแบบ feminine กับ masculine หรือว่าความโรแมนติกก็ได้ ในช่วงนี้คุณอาจจะรักตัวเองก็ได้ หรือว่ามีความรักอยู่กำลัง in love กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ก็ได้ หรือว่ากำลัง in love กับคนรักคนคุยอะไรต่างๆนานา แต่แล้วเฟิร์สจะบอกว่าช่วงนี้ละกัน ช่วงนี้ถ้าพลังงานคู่ขึ้นคู่กันแบบนี้เฟิร์สมองว่าแบบเป็น ถ้าเจอแบบช่วงนี้มีความรักละกัน มีความรักหรือว่ามีอะไรที่แบบดึงดูดมา คุณก็จะดึงดูดด้วยความเชื่อที่คล้ายกัน หรือว่าศีลเสมอกัน หรือว่าเคมีที่ตรงกันนะคะ เนี่ย ถ้า Hierophant ขึ้นมากับ The Lover เฟิร์สมองว่าจะเป็นเรื่องเป็นไปในแนวนั้น ก็คือ คนที่แบบเหมือนปรารถนาความรักหรือว่าแบบ เอ้ย ฉันโสดมานานแล้ว หรืออะไรต่างๆ หรือมีคนคุยอยู่ก็ตามอ่ะ เนี่ยแหละ คนคนนี้แหละ คนที่ดีลอยู่ หรือคนที่กำลังจะมา คนที่กำลังจะเข้ามา จะเป็นคนที่แบบศีลเสมอกัน หรือจะเป็นคนที่มีความเชื่อเหมือนกัน คล้ายกัน อะไรต่างแบบทำนองนี้นะคะ หรือแบบสนใจในเรื่องเดียวกันก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็ Knight of Wands Knight of Wands นะคะ ก็เป็นบ่งบอกถึงแบบบุคลิกก็ได้ คุณเป็นคนที่แบบ ใครอยู่ด้วยก็มีความสุขอะเอาจริงๆนะ ในแง่มุมหนึ่ง ถ้าคุณเป็นตัวตนเดียวกันเนี่ยกับ Knight of Wands กับ Queen of Pentacles มุมหนึ่งคุณก็จะมีมุมที่แบบสงบนิ่ง ดูน่าเคารพ ดูน่าแบบ เกรงใจ ดูน่านับถือ หรืออะไรแบบทำนองนี้ แล้วก็อีกมุมหนึ่งคุณเป็นคนที่ enjoy อะ enjoy ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย แล้วก็เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะเป็นในแนวแบบ hyper ไม่ชอบอยู่นิ่งอะชอบทำนู่นทำนี่ หาความรู้ให้กับตัวเองอยู่เสมอเสมอเป็นคนที่แบบชอบเรียนอะไรใหม่ๆ ศึกษาอะไรใหม่ๆ เห็นไหมชอบทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ชอบทำอะไรที่แบบคุณชอบ คุณมี passion กับมันใบนี้อาจจะเป็นใบที่แบบ เหมือนแบบบางคนก็ได้ ถ้ามองแบบใบนี้กับใบนี้เนาะ เมื่อกี้มันเด้งขึ้นมาก็คือเหมือนแบบ คุณได้เดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเพื่อที่จะมาหาอะไรใหม่ๆ ที่คุณมี passion ที่คุณมีแรงบันดาลใจ ที่คุณแบบสนใจมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ บางคนคุณได้ออกจากงานเก่าในบางพลังงานนะคะ บางคนคุณได้ออกจากงานเก่าเพื่อมาแบบ ทำในสิ่งที่ตนเองสนใจหรือว่ามี passion นั่นเอง ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรบ้าง เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่ Lightworker นะคะ เป็นสื่อกลาง เรามาดูกันว่า ความมหัศจรรย์จริงๆยังไม่ได้เปิดเลยความมหัศจรรย์ทันด่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไร เดี๋ยวเรามาเปิดตอนแบบเดี๋ยวจะใช้ไพ่ทาโร่อีกสำรับหนึ่งแต่ว่าเรามาดูซิว่าพลังงานจากไพ่ Lightworker เนี้ยเขาอยากจะบอกอะไรหรือว่าอยากจะแนะหรืออยากจะไกด์อะไรกับตัวคุณในช่วงนี้ เฟิร์สจะเปิดเป็นไพ่ใบเดียวเลยนะ เพราะว่า ความหมายเขาจะยาวมาก แล้วก็ ทุกคนแบบสามารถแบบกอข้ามได้ เพราะว่าในช่วงที่เฟิร์สเปิดหรือว่าแปลคำแปลจาก Translate ค่ะ มันยาวนิดนึง เลยต้องแปลแบบนี้จริงๆ แล้วก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ คุณได้ Six Ray of Devotion โอ้หน้าไพ่แบบ หน้าไพ่เหมือนแบบมีการปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง หลายๆคนคุณแบบเหมือนมันเป็นการปลดล็อกอะดูหน้าที่คือแบบมีความสุข หรือว่าเนี่ยจับตรงจักระที่4จับตรงหัวใจเหมือนคุณได้ปลดล็อกจักระที่4ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความหมายกัน ขอเวลาสักครู่นะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ที่เฟิร์สเปิดแบบ guidebook ดูอะถ้านานไปทุกคน skip ข้ามได้เลยค่ะ แย่แหละทุกคน เขาจะต้องไปต่อคลิปแน่ๆเลยอะเน็ตหลุดเฉย มาค่ะทุกคนมาต่อกัน ใบนี้นะคะ ใบที่ 43 รังสีที่ 6 ของการอุทิศตน เฟิร์สไม่รู้ว่าแบบ translate เขาแปลถูกแค่ไหน แต่ว่าคิดว่าถ้าอ่านไปใช่ไหมทุกคนน่าจะจับใจความได้พอสมควร รังสีที่ 6 แห่งความเพียร มอบคุณสมบัติของความเพียร สมาธิที่ไม่สั่นคลอน และความรุนแรงของความรู้สึก มันเป็นของขวัญแห่งความแข็งแกร่งที่จะเคลื่อนย้ายด้วยเจตจำนงของคุณเพื่อสิ่งที่คุณรัก เมื่อรังสีที่ 6 แห่งการอุทิศตนปรากฏขึ้น คุณจะได้รับคำแนะนำว่าแม้ว่าคุณจะดูเหมือนจะไม่มีพลังทางโลกมากนักในตอนนี้ พลังของความเชื่อของคุณสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ เทวทูต ยูเรียลช่วยให้คุณได้รับพรจาก Sixty Ray ตอนนี้ คุณกำลังได้รับพรจาก Sixty Ray of Devotion มันให้บริการการเติบโตของจิตวิญญาณของคุณ และจะช่วยให้คุณพัฒนาศรัทธาในหลักการของคุณ และเชื่อมั่นในพลังของความเชื่อของคุณ คุณจะสามารถรับรู้และชื่นชมความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดาภายในตัวคุณ และตระหนักว่าคุณมีจิตตานุภาพเพียงพอที่จะทำงานเพื่อความฝันของคุณต่อไป เอาชนะอุปสรรคใดๆจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างศักดิ์สิทธิ์ ราศีที่ 6 เตือนคุณถึงพลังของความรัก ซึ่งสามารถพิชิตอะไรก็ได้และทุกอย่าง ความรักเป็นพลังที่เสริมพลังและแรงจูงใจที่แข็งแกร่งกว่าความกลัวมาก ความรักเป็นรากฐานของการอุทิศตนทางจิตวิญญาณที่แท้จริง การอุทิศตนเพื่อพระเจ้าทำให้เราสามารถแบกรับภาระเอาชนะอุปสรรคและแสดงวิสัยทัศน์ที่สวยงามทุกรูปแบบในโลกที่อาจทำให้เรามั่นใจว่าความฝันของเราเป็นไปไม่ได้ในตอนแรก รังสีที่ 6 อำนวยอวยพรคุณด้วยความดื้อรั้นทางจิตวิญญาณ และการกบฏอันศักดิ์สิทธิ์ต่ออัตตาต่อรองใดๆ ความท้าทายของซิตี้เลคือการไม่ยึดเหนี่ยวในความเชื่อของคุณ จนคุณกลายเป็นคนคลั่งไคล้ ตัดสินผู้อื่นเพราะความเชื่อของพวกเขาแตกต่างกัน คุณไม่สามารถไม่หวั่นไหวในการยึดมั่นในระบบความเชื่อของคุณ และยังให้เกียรติความจริงที่ว่ามีเส้นทางสู่ความสามัคคีอันศักดิ์สิทธิ์มากมายพอๆกับ ที่มีผู้คนนั่นคือวิธีที่จักรวาลเรียกคุณ อันเนี้ยเหมือนเขามา support หรือว่าให้คุณแบบมั่นใจในความเชื่อ เชื่อมั่นในความเชื่อของคุณต่อไป ไม่ว่าคุณมีความเชื่อสิ่งใด อย่างเช่น สิ่งที่คุณกำลังจะทำ สิ่งที่คุณกำลังจะแบบโปรเจกต์งาน หรือว่าความฝันของคุณต่างๆ คุณได้รับการ support คุณจะรู้สึกมั่นใจ แล้วก็ตระหนักรู้ในคุณค่า ในพลังของคุณ ในความสามารถ ในศักยภาพของคุณมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่ฉันเนี่ยได้พยายามมา หรือว่าสิ่งที่ฉันคิด หรือว่าสิ่งที่ฉันแบบรู้สึกได้อะ มันกำลังจะเป็นจริง แล้วมันเป็นไปได้เสมอ คุณไม่ต้องแบบกลัวการตัดสินใดๆเลย อย่างแรกเลยอะ เฟิร์สไม่รู้ว่านี่เฟิร์สแบบถูกหรือเปล่า แต่ว่าเฟิร์สรู้สึกว่าเราอะไม่ได้ตัดสินใครอยู่แล้ว ไม่ได้ตัดสินความเชื่อใครอยู่แล้ว แต่ละคนมีความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่ว่าตอนเนี้ยคุณได้รับการ confirm ในความเชื่อของคุณ แล้วก็ ให้แบบเขาเรียกอะไร ดำเนินการสิ่งต่างๆไปด้วยความรักมากกว่าความกลัว อยากให้ความกลัวต่างสิ่งต่างๆมาขวางทาง สิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือเป้าหมายของคุณนะคะ ประมาณนี้ทุกคนไม่รู้ว่า มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะมาเปิดอีก เพราะรู้สึกว่าแบบ มันบอกอะไรเนี่ยสำหรับเนี่ยบอกอะไรได้หลายๆอย่างมากนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ ทักมาปรึกษาดูดวงส่วนตัวหรือว่าจองคิวทุกคน สมมติว่าได้โทรแล้ว ได้โทรคุยกับเฟิร์สแล้ว อย่าลืมเตือนว่าแบบถ้าเกิดว่าอยากให้เฟิร์สเปิดให้เป็นไพ่ประจำตัว ก็สามารถบอกได้เลยเตือนได้เลย เพราะว่าเวลาแบบเหมือนช่วงเวลาที่เราแบบเหมือนคุยหรือว่าปรึกษาหารือแชร์ประสบการณ์หรืออะไรกันก็ตามอะค่ะ จะลืมเปิดไพ่สำหรับนี้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความมหัศจรรย์ทันด่วนที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องไหนบ้างนะคะ ติ๊กตอก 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 เจแอนนาละกัน เขาอยู่ใกล้ๆพอดี ความมหัศจรรย์ทันด่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คือเรื่องไหนบ้างคะ ชึบ Five of Swords ว้าว Ace of Wands ว้าว Ace of Pentacles แล้วก็ Four of Pentacles แล้วก็ โอ้ มาอีกแล้ว Ten of Wands แล้วก็ Nine of Wands The Moon The Magician Nine of Cups แล้วก็ Seven of Pentacles ใต้สำรับเป็นพึบ โอเค Page of Swords ความมหัศจรรย์ทันด่วนที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใด อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่หรือว่ามีงานใหม่เข้ามา อะไรก็ตามที่คุณมีความปรารถนา หรือสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณปรารถนา อาจจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น อาจจะมีความว้าวเกิดขึ้น มีความมหัศจรรย์ในเรื่องของการเงินหรือโอกาสต่างๆ ที่จะกำลังจะเข้ามาด้วย อาจจะมาจากความสามารถของคุณเอง The Magician เนี่ยเป็นไพ่แห่งการ manifest ขั้นสูงสุด แปลว่าสมมุติใครที่ใช้กฎแรงดึงดูดอยู่ หรือว่าการ manifest ใดๆอยู่ก็ตาม คุณจะต้อง action ให้ล้อกับเป้าหมายที่คุณต้องการ ไม่งั้นน่ะ อาจจะลังท้าย ถ้าสมมติว่าใบนี้ขึ้นมาใช่ไหม แล้วเราแบบรอ สมมติรอโชคชะตา รอว่าแบบเฮ้ยฉันเมื่อไหร่ฉันจะได้โชค ฉันเมื่อไหร่ฉันจะโชคดี หรืออะไรมันอะไรก็ตาม อันนี้ก็ถือว่ายังไม่มา แต่ถ้าใบนี้ขึ้นมาใช่ไหม เฟิร์สพูดงงขอโทษนะคะ ใบนี้ขึ้นมาก็คือเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำในสิ่งที่แบบคุณคิดว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องทำ ตัดความกลัวออกไป อาจจะมีภาพลวงตาขึ้นมา ความกังวลต่างๆ ความกลัวต่างๆ ทำให้คุณแบบเหมือนแบบมันเป็นพลังงานที่มาปิดกั้นคุณไม่ให้คุณได้ แบบเขาเรียกอะไร ไม่ให้คุณได้ลงมือทำอ่ะ ขอให้แบบคุณทะลุหรือผ่านตรงนั้นไปได้ ผ่านความสับสนเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นไพ่ของการนั่งคุ้นคิดอยู่อ่ะ เมื่อไหร่ที่คุณได้แบบหยุดเพื่อไตร่ตรองหรือได้คุ้นคิดแล้ว หรือว่ามีทรายสัญญาณบางอย่างเนี่ย เฟิร์สคิดว่าคลิปนี้อาจจะเป็นทรายก็ได้ ที่ทำให้คุณแบบเนี่ยตัดสินใจได้แล้ว แบบมา confirm คุณมากขึ้นอ่ะ ใบเนี้ยมันเป็นใบที่แบบฉันรอสัญญาณบางอย่างเพื่อที่จะตัดสินใจนะคะ ความมหัศจรรย์ทันด่วนที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณจะ เอาชนะความกลัวหรือความกังวลต่างๆที่กำลังทำอยู่หรือเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ได้ แล้วสิ่งไหนที่คุณแบกอยู่นะคะ ไพ่บอกให้แบบวาง เมื่อไหร่ที่วางคุณจะพบกับบางสิ่งบางอย่างที่มันว้าว ที่มันเหนือความคาดหมาย อะไรก็ตามที่เราแบก เราไม่ยอมปล่อยสักที เราไม่ยอมจำนนสักทีอ่ะ เรามัวแต่แบก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก หรือว่าสิ่งต่างๆ ภาระต่างๆที่แบบมันหนักอึ้งอ่ะ มันแบบไม่ไหวแล้ว มันอึดอัด มันหนักเหลือเกินนะคะ เรามัวแต่ยึดไว้ ถือไว้ กอดไว้ ทั้งความคิด ทั้งอารมณ์ ทั้งความรู้สึก หรืออะไรก็ตาม หรือสถานการณ์ก็ได้ หรือแบบ บ้าน รถ หนี้สิน หรืออะไรเงี้ย อันนี้เฟิร์สยกตัวอย่างนะคะ ที่เราแบกไว้ที่แบบมันควรจะปล่อยได้แล้ว ไม่งั้นคุณก็จะแบบบั่นทอนตัวเอง บั่นทอนจิต บั่นทอนใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถึงเวลา ถ้าคุณแบบเหมือนปลดล็อกเรื่องนี้ได้ ปล่อยได้ วางได้ วางใจเป็น มันจะมีเรื่องที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานของคุณจะมีการแปลเปลี่ยน แล้ว The Magician ขึ้นมาแสดงว่าคุณไม่ธรรมดา ตั้งแต่ไพ่ไรเซียแล้ว เซียร่าแล้วที่ขึ้นมาเป็น The High Priestess แล้วมา The Magician อีก แสดงว่าคุณไม่ธรรมดาแน่นอน ถ้าตอนนี้คุณคิดว่าคุณเป็นสาธุชน เป็นเยาวชน เอ้ยไม่ใช่เป็นเยาวชนขออภัยค่ะ เป็นมนุษยชาติหรือเป็นประชาชนทั่วไปอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ คุณไม่ธรรมดา เขาบอกไว้ก่อน คุณมีพรสวรรค์ คุณมีของเก่าของเดิมอย่างแน่นอนนะคะ แล้วสิ่งที่คุณปรารถนาเป้าหมายของคุณ หรืออะไรต่างๆที่คุณจะทำ ที่คุณจะ manifest มัน ที่คุณจะแบบเสกมัน คุณสามารถทำได้เลย แต่มันจะต้อง take action เท่านั้น จะรอไม่ได้ จะรออยู่เฉยๆ อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะฟลุกมีอะไรเกิดขึ้นเองก็ได้ อาจจะเป็นโอกาสเข้ามาหรือโชคลาภที่กำลังจะเข้ามาก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ คุณจงแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ มีไพ่ใบนี้ตรงกับไพ่ใบนี้ใช่ไหม ก็คือเหมือนแบบเอาประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมา ปรับใช้แล้วก็เนี่ยทำในปัจจุบันให้มันดีขึ้น ให้มองเหตุการณ์ก่อนหน้าเนี้ย ที่แบบคุณเคยผิดพลาดหรือคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนู่นนี่นั่นมา ให้คุณมองไปว่าสิ่งนั้นได้สอนอะไรคุณ แล้วคุณเอามาปรับใช้อะไรที่คุณแบบเหมือนแบบคิดว่าเอ้ยเนี่ยทำสิ่งนี้แล้วมันผิดพลาด คุณลองมาแก้ไขใหม่ ลองมาทำใหม่ก็ได้ คิดว่าแบบลองมาทำใหม่แต่เปลี่ยนวิถีอะ เปลี่ยนวิถีจากเดิมทำวิถีแบบนี้ มีวิธีทำ มีวิธีการแบบนี้ แผนแบบนี้ ลองเปลี่ยนแผนใหม่นะคะ มันอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ แล้ว energy ของคุณช่วงนี้นะ เฟิร์สพูดเลยว่า ยิ่งคุณมีความ พอใจในสิ่งที่มีอยู่ปัจจุบันมากเท่าไหร่ ลดความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรืออะไรต่างๆมากเท่าไหร่อ่ะ มันจะมาเอง แล้วก็ไพ่บอกว่าไม่ต้องรีบ สิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงหรือกำลังสร้างอะนะคะ มันจะมาแน่นอน มัน ผลิดอกออกผลงอกเงยแน่นอน ขอให้ไปแบบช้าแต่มั่นคง อย่าเร่งรีบให้ฐานมันแบบปรักหักพังหรือว่าพังง่าย สมมติเราอะไรที่เราเร่งเกินไปรีบเกินไปอะ ทำให้ฐานไม่มั่นคง มันก็อาจจะล้มมาได้ง่ายเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกว่าแบบค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือถ้ามีปัญหาหรือมีอะไรก็ตามให้แก้ไปทีละจุดนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ บ๊ายบาย